สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ โค้ชหมวยวาสนาสโตจานอฟสกี้ค่ะ วันนี้มาแบ่งปันความรู้ดีๆให้กับเพื่อนๆทุกคนค่ะ ที่ทุกคนสามารถที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ค่ะ ตอนนี้เป็นปีแห่งการที่เราค่ะกำลังเดินหน้าสู่เส้นทางบนโลกออนไลน์ใช่ไหมคะ ซึ่งสำหรับวันนี้ค่ะก็เป็นวัน Merry Christmas ค่ะ วันนี้โค้ชหมวยก็นั่งอยู่บนรถนะคะ แล้วก็ไปเที่ยวนะคะ โอ้โห ปิดยาวนะคะ ปิดยาวในการทำงานนะคะ ไปเที่ยวทั่วประเทศไทยเลยทีเดียวนะคะทุกคนค่ะ และวันนี้ค่ะเป็นช่วงเวลาดีๆค่ะ ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันความรู้ดีๆให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ซึ่งความรู้ดีๆนี้ค่ะ มีอะไรนะคะ มารับฟังกันเลยค่ะ การลงทุนที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณคืออะไรคะ คุณสามารถตอบตัวเองได้นะคะ และตัวโค้ชหมวยเองเลยนะคะ มีความรู้ดีๆนี้ค่ะ จากการที่โค้ชหมวยค่ะร่ำเรียนมาจากกูรูคนสำเร็จเยอะแยะมากมายเลยบนโลกใบนี้นะคะ และไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ผ่าน YouTube ไม่ว่าจะเป็นการเรียนจากกูรูคนสำเร็จระดับโลกนะคะ ซึ่งโค้ชหมวยก็เลยได้หยิบเรื่องราวหนึ่งค่ะ ตัวเองตกผลึกได้นะคะ ก็เลยเอาความรู้นี้ค่ะ มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ซึ่งนั่นก็คือการลงทุนที่ดีที่สุดสำหรับตัวโค้ชหมวยเองเลยคือการลงทุนด้านการเรียนรู้ค่ะ โค้ชหมวยจะเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่รักในการเรียนรู้ รักในการพัฒนาและรักในการที่แบ่งปันนะคะ ซึ่งความรู้นะคะ ไม่ว่าโค้ชหมวยจะไปเรียนสัมมนา ไม่ว่าจะไปเรียนบนโลกออนไลน์ หรือไม่ว่าจะเรียนบน YouTube ไม่ว่าจะเรียนบน Facebook หรือเรียนจากครูโค้ชคนเก่งๆ คนไหนก็ตามแต่นะคะ ซึ่งตัวโค้ชหมวยค่ะ จะให้ความสำคัญในด้านของการจ่ายค่ะ จ่ายเพื่อแลกเอาความรู้นั้นกลับมาให้กับตัวเรา นี่ค่ะ คือการลงทุนที่ดีที่สุดค่ะ เพราะว่าการที่คุณจ่ายให้กับความรู้นะคะ คุณก็จะสามารถได้ความรู้นั้นค่ะ มาเรียนรู้มาพัฒนาตนเอง มาแบ่งปันมาบอกต่อได้นะคะ ซึ่งตัวโค้ชหมวยก็จะชอบในการ อ่านหนังสือ เรียนรู้จากช่องทางต่างๆ แต่สิ่งที่จะทำให้คุณค่ะ ไปต่อได้เร็ว คือการจ่าย first pay first สำหรับ acknowledge pay first สำหรับความรู้นะคะ คุณก็จะสามารถได้รับสุดยอดเคล็ดลับที่คนคนหนึ่งค่ะ เขามาแบ่งปันไว้ การที่คุณจ่ายก่อน ข้อดีคืออะไรคะ คือการที่คุณค่ะได้ประสบการณ์ที่เขาลงมือทำลงมือสร้างมาแล้วเรียบร้อยนะคะ คุณไม่ต้องเดินเพื่อลองผิดลองถูกอีกต่อไปนะคะทุกคนค่ะ และวันนี้คุณสามารถเป็นคนหนึ่งที่ เรียนรู้และพัฒนาตัวเองได้อย่างต่อเนื่อง แต่ถ้าคุณอยากจะไปให้เร็ว คุณอยากจะไปให้ไว คุณต้องยอมที่จะจ่ายเงินค่ะ ไม่ว่า จะเป็นเงินก้อนที่คุณสามารถที่จะแบ่งปันจาก การที่คุณใช้ชีวิตอยู่แล้ว หรือคุณสามารถแบ่งเงินค่ะ เป็นจำนวนบางส่วนนะคะ ซึ่งคนสำเร็จเขาจะบอกเราไว้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่า แบ่งเงินเป็นส่วนๆ บริจาคก็ส่วนหนึ่ง เก็บออมก็ส่วนหนึ่ง การใช้จ่ายก็ส่วนหนึ่ง แต่อย่าลืมเรื่องของการออมเพื่อการศึกษา ออมเพื่อความรู้ให้กับตัวคุณค่ะ เพื่อให้คุณเดินหน้าสู่ความสำเร็จได้เร็วมากขึ้น คนที่เขาสำเร็จเขาเอาเส้นทางลัดมาบอกคุณแล้ว คุณมีหน้าที่ที่จ่ายเงินก่อน แล้วคุณมันเหมือนกับคุณจ่ายขึ้นทางด่วนนะคะ คุณจ่ายเงินเพื่อที่จะขึ้นทางด่วน โดยที่ไม่ต้องไปรอรถติดอยู่ด้านล่าง ติดไฟแดงหลาย ๆ ที่ ซึ่งการที่คุณจ่ายเงินก่อนเหมือนกับการที่คุณค่ะ จ่ายให้กับค่าทางด่วน คุณอยากไปเร็วหรือไปช้า ให้มองเห็น ทางด่วนเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ซึ่งเรียนรู้จากคนสำเร็จคุณจ่ายเงิน นั่นหมายถึงว่าเขาใช้เวลาทั้งชีวิตของเขาไปแลกประสบการณ์นั้นมาให้กับคุณแล้ว คุณมีหน้าที่เรียนรู้พัฒนา และพาตัวเองเดินหน้าสู่ความสำเร็จด้วยการที่เรียนรู้จากคนสำเร็จเท่านั้นนะคะ แล้วเราพบเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ ท่านที่ชอบความรู้ดีๆแบบนี้ค่ะ คุณสามารถกดติดตาม กดไลค์กดแชร์แบ่งปันความรู้ดีๆเนี่ยค่ะ ไว้เพื่อให้เพื่อนๆค่ะได้เรียนรู้กับคุณด้วย และคุณก็ได้เรียนรู้ตลอด และโค้ชเหมยก็จะมาแบ่งปันความรู้ดีๆให้กับทุกคนนะคะ ซึ่งเป็นความรู้จริงๆนะคะที่จะเอามาแบ่งปันให้กับทุกคนในเพจนี้นะคะสอนมือใหม่ทำออนไลน์ให้มีรายได้7หลักนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตาม และฝากกดแชร์นะคะ และก็สามารถที่จะกด See First ได้นะคะ เพื่อที่จะให้คุณค่ะไม่พลาดข่าวสารดีๆ ไม่พลาดความรู้ดีๆ ในครั้งนี้นะคะ แล้วเราพบเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย